เหมือนกับทางคุณชมพู่อารยา เอฮาร์เก็ตนะครับแกก็ไปฉีดวัคซีนเรียบร้อยเหมือนกันนะฮะไปฉีดของซิโนแวคครับเดี๋ยวลองไปดูเรื่องนี้กันหน่อยนะฮะแกได้มีการลงมาโพสต์ในอินสตาแกรมของเธอนะครับ
ค่ะ
เนี่ยแหละฮะคุณชมพู่นะครับ ก็ไปฉีดวัคซีนซิโนแวคแล้วนะฮะเข็มแรก โดยมีข้อความบอกสวัสดีค่ะรีวิวการฉีดวัคซีนซิโนแวคก่อนอื่นขอแชร์ว่าส่วนตัวตัดสินใจแน่วแน่ที่จะรับวัคซีน เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดตอนนี้เนี่ยมันหนักหน่วงมีลูกเล็กนะฮะบวกกับว่าห่วงนะครับว่าตัวเองนั้นจะเป็นพาหะกับยายหนิง และที่สำคัญที่สุดก็คือมีแผนที่จะตั้งครรภ์ แต่มองไม่เห็นเลยว่าสถานการณ์ครั้งนี้เนี่ยมันจะยืดเยื้อไปอีกเท่าไหร่ อยากจะให้ตัวเองนั้นมีภูมิคุ้มกันให้มากที่สุดรักษาร่างกายให้แข็งแรงรวมไปถึงการกินการใช้ทุกอย่างที่แชร์กันตามโซเชียลว่าช่วยกันสู้รบกับโควิด -19 ได้หรือไม่ เนี่ยนะฮะ คือลงมาแบบนี้นะครับ นอกจากนี้นะครับคุณชมพู่ก็ยังระบุว่าตัวเองนั้นค่อนข้างจะแข็งแรงไม่มีโรคประจำตัวจึงไม่ค่อยห่วงข้อนี้มากนะฮะ แต่สำหรับใครนะครับที่ไม่แน่ใจก็ลองปรึกษาคุณหมอดูเทคโนโลยีที่ใช้ผลิตไฟเซอร์โมเดอร์นานั้น ผลิตด้วยเทคโนโลยี mRNA คือเป็นวัคซีนชนิดสารพันธุกรรม เอาเป็นว่าถ้าใครอยากจะศึกษาเพิ่มเติมก็ลองหาข้อมูลดูนะคะคือยาวมาก นี่แต่ว่าแบบนั้นฮะ
อืม
เมื่อชมทราบจากเพื่อนบ้านว่าเจ้าหน้าที่นั้นมาตั้งโต๊ะฉีดวัคซีนที่วัดมหาไถ่ซอยรุ่มฤดีเนื่องจากโซนแถวบ้านเนี่ยเป็นพื้นที่เสี่ยงชมเองเนี่ยไม่ได้ลังเลนะคะอีฉันอยู่เขตปทุมวันค่ะก่อนหน้านี้ก็มีจองวัคซีนกับทางโรงพยาบาลเอกชนที่ใช้บริการประจำเอาไว้แต่คิวเนี่ยอีกนานกว่าจะได้ พอรู้ว่ามีอันนี้มาที่นี่เทโรงพยาบาลเลยค่ะ เพราะอยากได้วัคซีนเร็วที่สุด เนี่ยนะฮะ คือเธอก็พยายามอธิบายให้ฟังนะครับว่าตัวเธอเองเนี่ยจริงๆแล้วมีไปจองเอาไว้ที่โรงพยาบาลนะ
ค่ะ
แต่ว่าในเมื่อตอนนี้อยู่ในพื้นที่เสี่ยงเหมือนกันแล้วก็ มี คุณหมอเนี่ยมาตั้งโต๊ะ
อืม
ฉีดให้ ก็ทิ้งเลยโรงพยาบาลแล้วไปตั้งไปต่อคิว
ค่ะ
ฉีดเลย
คุณชมพู่ยังเขียนเอาไว้บอกว่าตอนที่หาวัคซีนเนี่ยนอกจากจองที่โรงพยาบาลเอกชนความคิดที่จะไปฉีดที่ต่างประเทศก็มีเหมือนกันแต่ทีนี้พอมีมาตั้งโต๊ะฉีดวัคซีนก็คือเอาตรงนี้ก่อนเลย
ครับผมก็คืออะไรที่เร็วที่สุด
ค่ะ
ก็ดีที่สุดสำหรับตัวเธอนะตัวเองก็บอกต่อด้วยนะครับบอกว่าไปฉีดมาวันที่9พฤษภาคมวันอาทิตย์นะฮะก็ฉีดมาอาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับตอนนี้ก็ยังอยู่ดีปกติส่วนเอฟเฟกต์ไม่มีอะไรเลยบางคนเตือนบอกว่าจะเพลียจะง่วงจะหลับนะฮะคือเขาบอกจะหลับมันมากเลย
อืม
นะฮะหรือมีไข้อ่อนๆแต่ของชมเนี่ยปกติไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับ เนี่ยนะฮะก็คือเธอก็ลงไว้แบบนี้ครับ ขณะที่ทางคุณเบิร์ดธงชัยนะครับนักร้องชื่อดังก็ทำคลิปวอนให้คนไทยเนี่ยพร้อมใจกันฉีดวัคซีนโควิด -19 นะครับ
วันนี้เบิร์ดอยากจะมาขอวิงวอนให้พวกเราทุกคนนั้นช่วยกันดูแลตัวเอง
ขอให้มั่นใจนะฮะว่าไม่ต้องกลัวไปทำหน้าที่คนไทยนะครับ
และโดยเฉพาะที่สุด
รวมพลังช่วยชาติ
คือ ดูแลคุณพ่อคุณแม่หรือญาติผู้ใหญ่ของเรา
ภูมิคุ้มกันหมู่เพื่อให้ทุกคนนั้นสามารถกลับมาใช้ชีวิตตามปกติได้โดยเร็วครับฟังเสียงพี่เบิร์ดหน่อยฮะ
ที่อยู่บ้าน และทุกคนในครอบครัวของเรา ให้ได้วัคซีนเข้าไปในร่างกายนะครับ กราบสวัสดีครับพวกเราทุกคนครับเบิร์ดเองครับ วันนี้เบิร์ดอยากจะมาขอวิงวอนให้พวกเราทุกคนนั้นช่วยกันดูแลตัวเอง และโดยเฉพาะที่สุดก็คือดูแลคุณพ่อคุณแม่หรือญาติผู้ใหญ่ของเราที่อยู่ในบ้านและทุกคนในครอบครัวของเรา ให้ได้วัคซีนเข้าไปในร่างกายนะครับวัคซีนที่ดีที่สุดในโลกก็คือวัคซีนที่ได้เข้าไปในตัวเราแล้ว และวัคซีนที่ดีที่สุดก็คือใจเราด้วยนะครับ ใจเราที่ห้าวหาญที่จะออกไปฉีดไม่ต้องกลัวอะไรทั้งสิ้นเพราะว่าเราทำเพื่อความรักรักครอบครัวของเรา รักคนที่เรารัก และรักตัวเราเอง เมื่อประกอบกันหลายๆคนหลายๆครอบครัว ประเทศไทยของเราก็จะปลอดภัยครับวัคซีนนี้ฉีดเข้าไปแล้วก็เหมือนเราได้ ซ้อมมอเตอร์ไซค์ใส่หมวกกันน็อก แต่ขอให้มีความมั่นใจเมื่อเรามั่นใจแล้วเมื่อเราฉีดเข้าไปแล้วเมื่อจะบอกให้นะครับว่าลูกๆที่อยู่ไกลคุณพ่อคุณแม่ช่วยจัดการให้ด้วยช่วยจัดการจองที่คุณหมอพร้อมพี่เบิร์ดยังได้ฉีดเรียบร้อยแล้วเลยนะครับ ขอให้ทุกคนได้ติดต่อไปที่หมอพร้อมติดต่อให้คุณพ่อคุณแม่ติดต่อให้ใครก็ตามอยู่ไกลผู้ใหญ่ของท่านติดต่อซะแล้วให้ท่านรีบจองถึงแม้ว่าจะ เข้าคิวกันยาวแต่ก็ยังมีความหวังครับแค่ให้รู้ว่าเราจะได้วัคซีนวันไหนก็เราปลอดภัยแล้วครับ แล้วเราจะต้องทำตัวให้เหมือนเดิมนะครับก็คือเราจะต้องดูแลตัวเองให้ดีขึ้น
นี่แหละครับก็มีนักแสดงหลายท่านก็ไปฉีดนะครับแล้วก็รณรงค์
ค่ะ หลายคนใช้วิธีการเดียวอย่างที่พี่เบิร์ตบอกเลยค่ะก็คือคุณพ่อคุณแม่ที่อาจจะไม่ค่อยเชี่ยวชาญในการลงทะเบียนเนี่ยลูกก็คือจัดการให้เลย ค่ะลงทะเบียนได้วันได้สถานที่ฉีดแล้วค่อยมาแจ้งให้กับคุณพ่อคุณแม่ทราบ
ครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทุกอย่างต้องสมดุลกันด้วยนะฮะในเมื่อมีการรณรงค์ให้ไปฉีดกันแล้วประชาชนอยากฉีดกันแล้ว
ค่ะ
วัคซีนเองก็ต้องพร้อมนะฮะ
ค่ะ
ถูกไหมครับคือแน่นอนพอมีการรณรงค์เนี่ย ทุกคนอยากฉีดละ
อืม
พออยากฉีดปุ๊บวัคซีนก็ต้องมารอให้ฉีดด้วยเหมือนกันทุกอย่างมันต้องเป็นการ balance กันให้สมดุลไม่งั้นเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าพอรณรงค์เสร็จปุ๊บแล้วประชาชนจะบอกว่าอ้าวรณรงค์อยากฉีดแต่ไม่มีให้ฉีด
ไม่มีวัคซีน
ทำยังไงล่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็คือมันเป็นปัญหาที่จะต้องรีบแก้ไข นะฮะทุกอย่างมันต้องไปคู่กัน
ค่ะ อืม
ทั้งการรณรงค์และการที่จะต้องมีวัคซีนให้ฉีด
ค่ะ
นะแต่ตอนนี้คือเห็นบอกว่ามาละ มาเรื่อยๆแล้ว
ทยอยมาค่ะ
นะครับมาเรื่อยๆแล้วนะครับก็ไปฉีดกันแล้วกันนะครับ
ค่ะ